สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเคล็ด ที่แก้ไขภาวะพิฆาตเขาเรียกว่าเป็นทิศพิฆาตประจำปีนะฮะ เนื่องจากในเวลายุค9เนี่ยทิศใต้เนี่ยเป็นทิศประจำยุค นะฮะแล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศตรงข้ามยุค แต่ ทิศที่เป็นเรียกว่าทิศสามเพชฌฆาตเนี่ย ก็มีอยู่สี่ทิศด้วยกันคือทิศใต้ที่2ทิศตะวันออกที่2ทิศเหนือที่2และทิศตะวันตกที่2เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในยุค9เนี่ย ทิศของยุคเองก็จะซ้ำกับทิศของสามเพชฌฆาต นะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีการแก้ไขภาวะพิฆาตเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลในทิศประจำยุคด้วยนะครับวันนี้เราจะนำเสนอ มังกรนะครับมังกร นะฮะลักษณะมังกรเป็นเช่นนี้นะครับ มังกรเนี่ยจะตั้งคู่กับน้ำหนึ่งแก้ว นะฮะเราจะตั้งน้ำหนึ่งแก้วหน้ามังกรทุกครั้ง และการตั้งเนี่ยคือเราจะหันเข้าหาองศาทิศ อย่างทิศเหนือก็คือที่0องศา ทิศตะวันตกก็270ทิศใต้ที่180และทิศตะวันออกที่90นะฮะโดยวัดจาก กึ่งกลางพื้นที่บ้านนะครับ เพื่ออะไรเพื่อว่าให้การพิฆาตเนี่ย ตรงทิศที่สุดนะฮะโดยการหันมังกรเข้าหาผนัง แล้วเราตั้งน้ำหนึ่งแก้วไว้ข้างหน้ามังกร นะฮะองศาหรือทิศฐานของมังกรคือตามที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นะฮะขณะเดียวกัน จะมีเคล็ดอีกชุดหนึ่ง สำหรับในการแก้ไขเขาเรียกว่าทิศเพชรสามเพชฌฆาตประจำปีอย่างปี67นี่ สามเพชฌฆาตอยู่ในทิศใต้ ที่2เราก็จะใช้กิเลน3ตัวนะฮะกิเลน3ตัวเนี่ย หันเข้าไปหาทิศใต้เลยนะฮะหันเข้าหาผนังเลยนะครับเพื่อเป็นการสกัดกั้นภาวะพิฆาต ทั้งปวงไม่ให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะบ้าน ที่อิงทิศใต้นะครับในปีนี้นะฮะก็ต้องแก้ด้วยวิธีนี้ บ้านที่หันประจันทิศใต้ก็ต้องแก้ด้วยสามเพชฌฆาตนะครับอันนี้จำเป็นมากนะครับที่จะต้องใช้เคล็ด ชุดนี้1ชุดกิเลน3ตัวแล้วก็มังกรนะครับมังกรเนี่ย ตั้ง4ทิศเลยนะครับเพื่อแก้ไขภาวะพิฆาตนะฮะ ให้สำเร็จแล้วจะได้มีความปลอดภัยนะครับ